สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Legend Story เรื่องเล่าที่เราจะมาเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า พรานเจอผี เป็นเรื่องราวของสามพรานที่เป็นเพื่อนกัน โดยมีชื่อว่าพรานเดช พรานกบ และก็พรานแก้ว พรานทั้งสามคนมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน แต่ว่าทั้งสามพรานก็มีความรักใคร่กันดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนวันหนึ่ง พรานทั้งสามคนได้นัดแนะกันว่าจะออกไปล่าสัตว์ โดยในครั้งนี้จะไปกันทั้งสามคนเนื่องจากว่าต้องเดินทางไกลหน่อย โดยการไปล่าสัตว์ในครั้งนี้ จะไปบริเวณป่าที่เป็นเขตนอกของหมู่บ้าน จนไปเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิด เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของสามพรานกันเลยนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามพรานเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ฝึกหัดพรานใหม่ๆ จนตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ เรื่องประสบการณ์เดินป่านั้นก็มีมาก แต่ก็มีอีกมากที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของความอาถรรพ์และความซ่อนเร้นในป่า ป่าทุกป่าจะมีเจ้าที่เจ้าป่าอยู่ หาใช่จะเข้าไปได้ง่ายดาย จะต้องมีการบอกกล่าวกันก่อน สามพรานนั้นถึงแม้จะเป็นเพื่อนรักกัน แต่มีนิสัยใจคอที่แตกต่างกันสิ้นเชิง พรานคนแรกมีชื่อว่าพรานเดช เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมาก ไม่โอ้อวด และไม่เคยให้ร้ายใคร รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ก็นับว่าเป็นคนดีและเก่ง มีคนเคารพนับถือ ส่วนพรานกบนั้น เป็นคนที่ชอบพูดมาก ขี้โม้โอ้อวด และพรานคนที่สามมีชื่อว่าพรานแก้ว แกเป็นคนที่พูดมากเช่นกัน ขี้โม้โอ้อวด แถมยังเก่งอีกต่างหาก สามพรานมีนิสัยที่แตกต่างกัน แต่ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอด เวลาไปล่าสัตว์ ถ้าไปไกลๆหลายๆวัน ก็จะชวนกันไปสามคน แต่เวลาที่ล่าสัตว์ใกล้ๆ ก็ต่างคนต่างไป หมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่นั้น ก็จะอยู่ในป่ากลางดงลึก ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะหาของป่า พวกผู้หญิงก็จะเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ใกล้ๆ ส่วนพวกผู้ชายนั้น บ้างก็ออกไปล่าสัตว์ บ้างก็ทำไร่ปลูกข้าว มีอยู่วันหนึ่ง พรานกบ แกเป็นคนที่ชอบโอ้อวดอยู่แล้ว ในวันนั้น แกออกไปล่าสัตว์ใกล้ๆ จนไปได้หมูป่าตัวใหญ่ แบกกลับมาคนเดียวไม่ไหว ก็เลยกลับมาชวนพรานเดชให้ไปช่วยกันแบกกลับมาหน่อย ซึ่งพรานเดชนั้นแกเป็นคนไม่พูดมากอยู่แล้ว ก็ไปช่วยตามน้ำใจ จนพากันกลับมาบ้าน และพรานกบต่างก็ไปเที่ยวคุยโอ้อวดว่าตัวเองได้หมูป่าตัวใหญ่ แถมยังพากลับมาเองด้วย พรานเดชที่นั่งฟังอยู่นั้น แกก็ไม่ได้พูดอะไร ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รู้จักนิสัยของพรานกบดีว่าเป็นอย่างไร แต่พอชาวบ้านกลับกันหมด พรานกบก็ชำแหละเนื้อหมูป่า แล้วก็แบ่งให้พรานเดชเอากลับบ้าน ก็อย่างว่าละถึงแกจะขี้โมโอ้อวด แต่แกก็รักเพื่อน มีอะไรก็แบ่งปันกัน ชาวบ้านคนอื่นๆอาจจะไม่รู้มองแค่แกภายนอก แต่สำหรับพรานทั้งสามนั้นก็รู้จักกันดี และมีอยู่ครั้งหนึ่ง พรานแก้ว แกออกไปล่าสัตว์ในตอนกลางคืน ก่อนจะออกไปนั้นแกก็ได้บอกเมีย ก็คือนางพิมพ์ไว้ก่อนแล้ว ว่าคืนนี้จะออกไปล่าสัตว์จะกลับมาตอนเช้า จนใกล้ค่ำวันนั้น พรานกบก็เดินทางออกไป โดยพาตะเกียงไปด้วย ก็กะว่าจะไปไม่ไกลนัก ไปป่าเขตนอกหมู่บ้านนิดหน่อย คืนนั้นพรานแก้วก็ไม่ได้นั่งห้างอะไร ก็แค่ทำซุ้มกำบังเอาไว้คอยดักยิงสัตว์เวลาผ่านไปผ่านมา จนเลยเที่ยงคืนไปแล้ว พรานแก้วก็ยังไม่ได้ตัวอะไรเลย ก็ยังคงนั่งรออยู่อย่างนั้น จนแล้วจนเล่าใกล้จะฟ้าสาง พรานแก้วก็กะจะเดินทางกลับแล้ว หาว่าถ้าเจออะไรระหว่างทางก็จะจัดการ แต่เดินมาใกล้จะเข้าเขตหมู่บ้านแล้ว จู่ๆเกิดหน้ามืด แล้วก็วูบล้มลงไปนอนกองกับพื้น ซึ่งตอนนั้นยังคงมองเห็นแค่ลางๆ แต่ก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้ จนเวลาเช้าสายไปแล้ว เมียที่รอคอยอยู่ที่บ้าน ก็เป็นกังวล ว่าทำไมพรานแก้วยังไม่กลับมา จึงได้ไปบอกกับพรานกบว่า พรานกบ พี่แก้วมันไปล่าสัตว์ตั้งแต่เมื่อคืน จนป่านนี้แล้วยังไม่กลับมาเลย พรานแก้วก็ถามว่า แล้วมันบอกไหมว่าไปทางไหน นางพิมพ์ก็บอกทาง พรานกบก็เลยพูดว่า เออ เอ็งรออยู่ที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวข้าจะไปตามมันเองกับไอเดช หลังจากนั้นทั้งสองพรานก็ออกเดินทางกันเลย ก็เดินกันมาได้สักพัก จนออกนอกเขตหมู่บ้านไปแล้ว พรานเดชก็มองเห็นก่อนเพื่อนว่า เหมือนเป็นร่างของคนที่นอนอยู่ไม่ไกล ต่างคนก็ต่างเร่งรีบเข้าไปหา จนไปพบว่า พรานแก้วนอนสลบอยู่ แต่ยังหายใจอยู่ ก็เลยรีบปลุกเรียก ไอ้แก้ว ไอ้แก้ว เรียกจนพรานแก้วรู้สึกตัวแล้วก็ลืมตาขึ้นมา สองพรานรู้สึกโล่งใจที่พรานแก้วฟื้นขึ้นมา ก็ให้ดมยาดมยาหอมจนอาการดีขึ้น ก็ถามไถ่ว่าเป็นยังไงถึงได้มาเป็นลมล้มพับอยู่ตรงนี้ พรานแก้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง และพรานแก้วก็ถามสองพรานว่า เอ้า แล้วพวกเอ็งสองคนล่ะมาได้ยังไง พรานกบก็ตอบว่า ก็เมียเอ็งนั่นแหละมาบอกข้า ข้ากับไอเดชก็เลยรีบตามมานี่แหละ เมื่อพรานแก้วอาการดีขึ้นแล้ว ทั้งสามพรานก็พากันกลับมาบ้าน นางพิมพ์ที่รออยู่นั้นเมื่อเห็นผัวตัวเองก็ดีใจที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก จนเรื่องราวนั้นก็ผ่านไป จนถึงวันนี้สามพรานนัดหมายกันว่าจะออกเดินทางไปล่าสัตว์ โดยกะว่าจะไปสักสองคืน โดยที่ป่าที่จะไปนี้เป็นป่าเขตนอก ห่างจากหมู่บ้านไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เห็นเขาลือกันว่าสัตว์ชุม เนื่องจากไม่มีใครเคยเข้าไป เพราะมันไกล และยังเป็นป่าดิบเถื่อนอันตราย แต่พรานทั้งสามนั้นไม่ค่อยจะเกรงกลัวอะไรอยู่แล้ว ยิ่งไปกันสามคนแล้วหายห่วง สามพรานออกเดินทางจากหมู่บ้านตั้งแต่เช้า เสบียงอาหารอาวุธครบมือ เดินเรียงแถวตามทางด่านสัตว์เป็นช่องทางเล็กๆ เดินกันไปก็พูดคุยกันไปพลาง ยิ่งพรานกบกับพรานแก้วนั้นเป็นคนที่ชอบพูดคุยอยู่แล้ว เดินกันมาได้สักพักหนึ่ง พรานกบก็บ่นว่า ข้าเริ่มจะหิวแล้ว พรานแก้วก็ว่า เออ นั้นเราหาที่หยุดพักกินข้าวกันก่อนดีกว่า ก็เดินไปข้างหน้าจนไปเจอกับหนองน้ำ ก็เลยหยุดพักกินข้าวกัน พรานเดชหยิบข้าวห่อขึ้นมาแจกให้เพื่อน ซึ่งเป็นข้าวห่อที่เมียของพรานเดชทำเตรียมมาให้ สามพรานนั่งทานข้าวกันอย่างเงียบ ผิดกับตอนที่เมื่อกี้คุยกันเสียงดัง เมื่อข้าวเข้าปากทุกอย่างก็เงียบเฉียบเลย กินข้าวเสร็จก็ไปล้างหน้าล้างตาให้คลายร้อนกันหน่อย แล้วออกเดินทางกันต่อ คืนนี้กะว่าจะเดินให้ถึงที่หมายที่เราจะนั่งห้างกัน ก็เลยเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น ยังดีที่ป่าค่อนข้างจะร่มรื่นไม่ร้อนนักจึงเดินได้เร็ว จนออกไปเจอกับทุ่งหญ้ากว้าง พรานแก้วก็พูดว่า โน่นโน่น เลยทุ่งหญ้านี้ไป เราก็ถึงที่หมายแล้วนะ ทุกคนก็เลยเร่งฝีเท้า แต่เมื่อเดินในทุ่งหญ้าค่อนข้างจะลำบากหน่อย เนื่องจากว่าหญ้าขึ้นสูงรกรุงรัง จึงต้องคอยถากถางหญ้าไปด้วย ทำให้เดินได้ช้า แต่แล้วก็ไม่เกินความสามารถของพรานทั้งสามคน ก็มาถึงป่าเขตนอก ที่เป็นป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะมาก ก็เลยเลือกหาที่เหมาะๆ เมื่อได้แล้วก็จัดการทำห้างกันเลย สามแรงช่วยกันเนรมิตห้างใหม่เสร็จภายในเวลาไม่นาน เมื่อห้างเสร็จแล้วก็หันมาเตรียมทำหุงหาอาหารกันต่อ พรานกบนั้นชำนาญการก่อฟืนก่อไฟ ก็เลยให้หุงข้าวไปเลย ส่วนพรานเดชก็กลายมาเป็นพ่อครัวจำเป็น โดยมีพรานแก้วคอยช่วย กับข้าวก็ง่ายๆได้เตรียมมาจากบ้าน ก็เอาเนื้อหมูป่าที่รมควันมาบ้างแล้วก็นำขึ้นย่างต่อให้สุก ส่วนน้ำพริกนั้น เมียของพรานกบทำไว้ให้แล้ว รสชาติถูกปากทั้งสามพราน ส่วนผักก็เก็บมาตอนที่เจอหนองน้ำเมื่อตอนเที่ยง เมื่อทุกอย่างเสร็จพร้อมทาน ก็ไม่รอช้า จัดการกินข้าวกันเลย เมื่อมีของกินอยู่ในปาก ทำให้ทุกอย่างดูเงียบไปทันที ได้แต่ฟังเสียงเคี้ยวของตัวเอง จนเมื่อกินเสร็จก็เป็นเวลาใกล้ค่ำพอดี ก็เลยเก็บข้าวของแล้วรีบขึ้นไปอยู่บนห้างทันที เมื่อขึ้นไปบนห้างแล้วฟ้าก็เริ่มจะมืดมิด ก็เริ่มเห็นนกกาบินกลับรัง แล้วเสียงร้องของแมลงกลางคืนก็เริ่มจะส่งเสียงร้องกันระงม บรรยากาศมันผิดแผกจากป่าที่อยู่แถวๆหมู่บ้านจริงๆ จนเวลาล่วงเลยไปจนใกล้จะสามทุ่มไปแล้ว ณตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นพวกสัตว์เล็กๆเดินผ่านไปมา อย่างหมูป่าชะนี ลิง และสัตว์พวกนี้ไม่ใช่เป้าหมายของสามพราน ที่ดันด้นมาถึงนี่ จะต้องได้สัตว์ใหญ่กลับไปสักตัว และแล้วเวลาทุกคนรอคอยก็มาถึง พรานเดชแกเป็นคนที่หูเบาจึงได้ยินเสียงเป็นคนแรก เสียงเหมือนตัวอะไรเหยียบใบไม้แห้งอยู่ข้างล่าง และแล้วก็สังเกตเห็นเขาของมันก่อน จนรู้แล้วว่ามันคือกวาง เมื่อแสงไปกระทบกับตัวมันทำให้เห็นร่างของกวางตัวใหญ่มาก พรานทั้งสามเห็นแบบนั้นทำให้ตาลุกวาว ว่านี่แหละคือเป้าหมายที่รอคอยในคืนนี้ พรานเดชเป็นคนที่ตั้งรับก่อนคนแรก เนื่องจากแกมีความชำนาญ แกเล็งที่ลำคอของมัน ในจังหวะที่มันหันข้างพอดี จึงทำให้มองเห็นถนัดชัดเจน จึงจัดการลั่นไกออกไปทันทีสองนัดติดต่อกัน ตามด้วยอีกนัดเป็นของพรานแก้ว ทำให้กวางตัวนั้นสิ้นใจได้เร็วขึ้น ล้มตัวลงกับพื้นนอนแน่นิ่งไป พรานกบที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยก็พูดว่า โอ๊ย กวางนี้มันอ่อนเกิน ข้ายังไม่ทันได้ลงมือเลย <laughs> พรานเดชกับพรานแก้วนั้นก็หันมามองหน้ากันและอมยิ้ม คืนนั้นหลังจากที่ได้กวางตัวใหญ่แล้วก็ยังไม่ลงจากห้าง รอจนกว่าใกล้ฟ้าสาง ก็นอนหลับกันอยู่บนนั้นแหละ ป่าเงียบมาก สัตว์คงจะพากันวิ่งหายไปตลอดคืน จนในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ได้ยินเสียงไก่ขัน บอกให้ทุกคนลุกขึ้นได้แล้ว สามพรานลุกขึ้นจากการนอน ก็พากันลงมาจากห้าง มุ่งตรงไปที่ร่างของเจ้ากวางตัวนั้น ก็เลยจัดการชำแหละร่างเลย และเตรียมทำกับข้าวกันในตอนเช้า พรานกบก็จัดการก่อไฟหุงข้าวตามเคย ส่วนพรานแก้วกับพรานเดชก็เอาเนื้อกวางขึ้นย่างรมควัน ส่วนที่จะเอาไว้กินนั้นก็ย่างจนสุก เมื่อเสร็จก็นั่งล้อมวงกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย กินข้าวเสร็จก็ช่วยกันย่างเนื้อกวางรมควันต่อด้วยไฟอ่อนๆ ที่ต้องทำแบบนี้ก็ทำให้เนื้อไม่เน่าเสียกินได้หลายวัน จนเสร็จแล้วพรานแก้วก็ออกปากชวนว่า ไปพวกเราไปเดินสำรวจรอบๆบริเวณนี้หน่อย เพื่อจะเจอแม่น้ำบางจะได้อาบน้ำอาบท่ากัน สามพรานก็พากันเดินไปรอบๆห่างจากที่นั่งห้างก็ไม่ไกลนัก จนไปเจอกับแม่น้ำเล็กๆก็ไม่รอช้า ถอดเสื้อผ้าก็ลงไปอาบน้ำล้างตัวทันที เมื่อเสร็จก็พากันกลับมาที่เดิม ระหว่างทางก็เจอพืชผักต่างๆที่กินได้ก็เก็บเอามาด้วย จนใกล้ค่ำเมื่อกินข้าวเสร็จก็พากันขึ้นไปอยู่บนห้างต่อ คืนนี้กะว่าถ้าได้สัตว์หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนื่องจากว่าเนื้อกวางก็มากอยู่ จนเวลาผ่านไปเลยเที่ยงคืนไปแล้ว ทำไมป่ามันเงียบผิดปกติ และวังเวงยังไงชอบกล มันช่างจะแตกต่างจากเมื่อคืนยิ่งนัก ที่พอจะเห็นสัตว์น้อยใหญ่ผ่านไปมา แต่แล้วพรานเดชก็เป็นคนได้ยินเสียงก่อนเพื่อนอีกแล้ว คราวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นกวางเหมือนเมื่อคืน แต่แล้วเมื่อเสียงนั้นใกล้เข้ามา กลับไม่เห็นเขากวาง แต่มันเป็นหัวคน แล้วทีนี้ร่างดำทะมึนนั้นก็ปรากฏให้ทุกคนเห็น ทุกคนสงสัยมากใครมาเดินอยู่ในป่าเวลานี้ จนเมื่อร่างนั้นเดินมาหยุดอยู่ข้างล่าง แล้วจู่ๆมันก็เอามือไปดึงหัวของตัวเองจนหลุดออกมาคามือ เลือดไหลทะลัก พรานทั้งสามคนเห็นแบบนั้น เข่าอ่อน ตัวเกร็งแข็งทื่อ ขนเนี่ยลุกขึ้นไปจนถึงหัว พรานกบเป็นคนที่กลัวผีมากๆ ถึงกับเยี่ยวแตกไหลนองลงกับพื้น พรานเดชแกเป็นคนที่ใจแข็งหน่อย จึงมีสติก่อนเพื่อน นึกได้ก็พนมมือขึ้น แล้วกล่าวแผ่เมตตาให้กับผีสางนางไม้ทั้งหลาย จนสักพักพรานอีกสองคนได้สติ ก็ยกมือพนมขึ้นตาม พลางหลับตาไปด้วย จนเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่ง พรานเดชก็สะกิดเรียกสองพราน ไอ้แก้วไอ้แก้วไอ้กบ ลืมตาได้แล้ว ผีมันไปแล้ว พรานกบก็พูดว่า เอ็งอย่ามาโกหกล่ะ ข้ากลัว พรานเดชก็ตอบว่า เออ ข้าไม่ได้โกหก ก็ลืมตาดูสิ จนพรานทั้งสองลืมตามาก็ไม่พบอะไรแล้ว ก็รู้สึกโล่งใจขึ้น หลังจากเจอเหตุการณ์เมื่อกี้ พรานทั้งสามก็นิ่งเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลย จนเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนเช้าแล้ว พรานเดชก็เลยบอกทุกคนว่า ข้าว่าก่อนที่เราจะกลับ เรามาทำพิธีขอขมาลาโทษ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขากันก่อนเถอะ ข้าว่าที่เราเจอก็น่าจะเพราะเรื่องนี้แหละ ตอนที่เรามาถึงยังไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลย ข้าว่าท่านก็แค่มาเตือน หลังจากนั้นพรานทั้งสามคนก็ร่วมกันทำพิธี จนเสร็จแล้วก็พากันเดินทางกลับ จนกลับมาถึงหมู่บ้านกันอย่างปลอดภัยทุกคน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ฟังกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ